นะครับชาเขียวแก้วนี้นะครับเรามาอยู่ที่เจ้าของร้าน Fresh นะครับที่อำเภอแวงใหญ่ นะครับใครอยากส่งก็มาอ่ะนี่เรา test กันสดๆนะครับอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยก็คือหลักการง่ายๆเราใช้ชาตัวนี้แทนมัทฉะจากญี่ปุ่น เกรดเดียวกันกับชาเขียวญี่ปุ่นเลยนะครับคราวนี้เรามาลอง test ดูนะครับว่า ท่านผู้นี้ จะ ชื่นชอบในรสชาติของชามัทฉะตัวนี้หรือไม่อย่างไรเชิญ test ครับผมนี่เอาแล้ว สดๆความหอมโอเคไหมฮะความหอมโอเคมีความเป็นมัทฉะอยู่ มีความเป็นมัทฉะไหมครับเนี่ย สดๆนะอีกทีหนึ่งนะครับนี่เราเอาไปปั่นกับนมหมี นะครับแล้วก็จะเป็นชามัทฉะไม่มีสีแต่งกลิ่นอะไรเป็นชาผักครับดื่มด้วยสุขภาพ
หอมพี่แซ่บ
ผ่านเลยนะโอเคขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่อำเภอแวงใหญ่นะครับนี่ร้านชาอาติแตวเข้ามาแล้วนะครับ แม่ค้าจ๋าชานมหมีชาเขียวนมหมีปั่นนะจ๊ะแต่ว่าใช้ชาของเราคือชาผักชายานี่นะครับเดี๋ยวแม่ค้าเขาจะปั่นให้ดู ชาสองซองนะฮะฉีกเลยนี่โอ้นี่ครับใครหิวน้ำนะครับมาที่นี่ได้แล้วก็ที่นี่ก็มีสูตรพิเศษจ้านี่นะครับ ปั่นนะฮะฉีกเลยจ้าฉีกซองใส่เลยจ้าแม่ค้า นี่ครับชาเขียวนมหมีปั่นของเราร้านอานะครับแวงใหญ่นี่โดยใช้ ชา ผักขมชายาของเรานะครับดูนะครับว่า รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับชานมหมีของเรา นะครับแต่เราประยุกต์นะครับเราใช้ผงมัทฉะชายาของเรา นะครับนั่นก็เป็นมัทฉะปั่นนะครับกับนมนะฮะโอเค นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับชาเขียวนมหมีปั่นของเรานะครับสีก็จะเป็นสีธรรมชาติแท้ๆเลยนะครับจากผักชายาของเราตัวนี้หอมมากนะครับแล้วก็มีกรดอะมิโนที่จำเป็นกับร่างกายนะครับทานเครื่องดื่มทั้งทีต้องทานอะไรที่มีประโยชน์นะครับโอเคนะฮะขอบพระคุณมากครับใครสนใจอยากจะแปรรูปหรือ อยากจะนำชาผักตัวนี้ไปทดลองก็ติดต่อเรามาได้นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับชายามัทฉะของเรา ดื่มง่ายๆนะครับมีแค่นม นะครับแล้วก็กับผงชายาของเราแล้วก็ใส่ลงไปนั่นเองนะฮะง่ายๆที่สุดในโลกนะครับไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายครับเพราะชาของเราเนี่ยเป็นชาที่อนูเล็กนะครับสามารถที่ทำละลายได้ทันทีโอเคนะ